อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Need for Speed Heat กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแต่งรถให้ดูกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับรถที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้ก็จะเป็นเจ้า Mercedes-AMG จี ที คันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอ่ารถแนวรถสปอร์ตหรูๆนะครับ แนวออกหรูๆหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ว่าเราจะเอาคันนี้เนี่ยไปแต่งซิ่งกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันที่เรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สี่ร้อยห้าสิบหก แรงม้า สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า ลองเบิ้ลนะครับ เสียงมันก็จะดูแบบแน่นๆดีนะ แนวรถซุปเปอร์คาร์นะครับ เสียงใช้ได้อยู่นะ ผมว่าเสียงเพราะอยู่นะสำหรับคันนี้ ก็สำหรับคันนี้ผมคิดว่าผมจะไม่เปลี่ยนเครื่องนะครับ ผมจะใช้เป็นเครื่องเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนไส้ในเอานะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ โอเค เราจะมาเปลี่ยนไส้ในของเครื่องทั้งหมดเป็น Ultimate Plus นะครับผมจะไม่เปลี่ยนเครื่องเนาะ ใช้บล็อกเครื่องบล็อกเดิมเลยนะครับ เปลี่ยนแค่อะไรด้านในเนาะ เปลี่ยนไป Ultimate Plus ทั้งหมดเลยนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเครื่องเดิมคันนี้เนี่ยจะแรงได้สุดๆประมาณไหนนะครับ โอเค cooling กับ Ultimate Plus เนาะ แล้วก็เหลือระบบท่อไอเสียนะครับ Ultimate Plus ไปเลย โอเค แล้วก็เรื่องของระบบอากาศนะครับ พวกเทอร์โบกับ supercharge ใส่เป็นเทอร์โบหรือ supercharge เดียนะครับรู้สึกถ้าเป็น status มากสุดเนี่ยจะเป็นเอ่อ Dual Turbocharge กับ Turbocharge ธรรมดานะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวกับเทอร์โบคู่นะครับสองอันนี้จะได้ status ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งผมจะใส่เป็นเอ่อ เทอร์โบเดี่ยวแล้วกันนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะเพราะกว่านะครับ เรื่องของ status ก็ พอๆกันนะครับสองอันนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนิดนึงเนาะ เวลาเราใส่เทอร์โบมันจะเป็นยังไงเนาะ อ่าผ่อนคันเร่งก็จะมีเสียง blow off ลั่นๆหน่อย เสียงค่อนข้างเพราะนะครับ ก็ใส่เป็น turbocharge ลูกเดี่ยวไปแล้วกันนะครับ หกหมื่นสองพัน นะครับ status ก็บวกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะหนวกหู โอเค ต่อมามาดูกันที่เรื่องของอถังไนตรัสกันต่อนะครับ ถังไนตรัสก็ใส่เป็นถังเล็ก ห้า ถังเลยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของ suspension นะครับ ก็เหมือนกับคลิปก่อนเลยนะครับ เราก็จะใส่เป็น track suspension นะครับ แล้วก็เรื่องของเบรกนะครับ รถแรงขนาดนี้เราก็ใส่เบรกดีๆหน่อยนะครับ ใส่เป็นระดับ Elite ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของตัวยางนะครับ ก็เอาเป็นยาง track เหมือนเดิม เป็นยาง track ระดับ Elite นะครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อคลัตช์นะครับ คลัตช์ก็เปลี่ยนเป็นระดับ Elite Plus เลยนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของเอ่อ gearbox นะครับ gearbox เกียร์เดิมจะเป็นเกียร์เจ็ด speed ซึ่งผมคิดว่ามันดีอยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วกันนะสำหรับเรื่องของ gearbox นะครับ ต่อมาเรื่องของ Differential นะครับ Differential เอาเป็น Track Differential แล้วกันนะครับ โอเค ใส่ไป โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับของแต่งภายในต่างๆ ซึ่งสำหรับคันนี้เนี่ยแต่งเต็มหมดแล้วก็จริงนะ แต่ว่าระดับของรถเนี่ยจะไม่ถึง สี่ร้อย บวกนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นตัวเครื่องยนต์เดิมนะครับ เปลี่ยนไส้ในอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนเครื่อง เพราะฉะนั้น status อาจจะไม่ได้เพิ่มสูงมากมายอะไรนะ ระดับของรถก็ยังไม่ถึง สี่ร้อย นะ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรากดดูแรงม้ากันสักนิดนึงดีกว่า แรงม้าของคันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสี่ แรงม้านะครับ เร่งศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สองจุดสองสาม วินาที แล้วก็ torque อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ความเร็ว top speed อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สเปคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ไม่แรงหวือหวาอะไรมากมายนะ ก็อย่างที่บอกเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเครื่องเนาะ เปลี่ยนแค่ไส้ในอย่างเดียวนะครับ ก็คันนี้ผมตั้งใจจะเอาไว้ขับเล่นอยู่แล้วนะ ไม่ได้เอาไปเน้นแข่งอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ก็ผมว่าแรงประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ โอเค มาต่อกันที่เรื่องของพวกชุดแต่งภายนอกกันบ้างดีกว่านะ มาดูกันที่เรื่องของสีก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สีผมก็ไปหาไว้รอแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมไปหาจาก community ไว้รอแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีตัวนี้เลยนะ ไม่มีลายอะไรเลยนะ เป็นสีพื้นๆเรียบๆธรรมดาเลยนะ ผมอยากได้สีแบบเรียบๆบ้างนะครับ ซึ่งสีนี้เนี่ยจะเป็นสีออกเงินๆเทาๆนะครับ แล้วก็จะเป็นสีด้านด้วยนะครับ ก็จะใส่เป็นสีนี้ไปแล้วกันนะครับ โอเค ใส่ไปนะครับ เรียบร้อยเนาะ ต่อมาเรามาดูพวกชุด part แต่งต่างๆกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับ มาเริ่มกันที่กระจกนะครับ ปรับเป็นแบบใสสุดนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อ hood นะครับ ฝากระโปรงหน้า ก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะอยู่นะ มีของ Mansory ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่สวยดีนะ ผมว่าอันนี้สวยนะ มันดูเท่ดีนะครับ มันเป็นรูใหญ่ๆเลยนะครับ มีหกรูเลยนะครับ ผมว่าโอเคนะ แต่จริงของ Mansory ก็สวยเหมือนกันนะ แต่จะเป็นคาร์บอน ผมว่ามันจะดูดุเกินไปหน่อย คันนี้ผมจะแต่งให้มันออกแบบแนวเรียบๆนิดนึงนะครับ ผมจะใส่เป็นฝากระโปรงตัวนี้ดีกว่านะครับ โอเค มาต่อกันที่ด้านหน้านะ front bumper front bumper ก็มีให้เลือก โอ้โห ของ Mansory สวยอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับ แต่ดูมันจะดุมากๆเลยนะครับ มีตัวคาร์บอนด้านหน้าด้วยนะครับ ดูโหดมากเลยสำหรับคลิปนี้ผมขอยังไม่แต่ง Mansory แล้วกันเนาะ ผมว่ามันจะดูโหดไป ไม่เข้ากับ concept ที่ผมจะแต่งในวันนี้นะ วันนี้ผมอยากจะแต่งเป็นแนวแบบเรียบๆแต่ซิ่งๆนะครับ ซึ่งสำหรับของแต่งเนี่ยก็จะมีของ Speed Hunter ด้วยนะ อีกอันหนึ่งก็สวยดีเหมือนกันเนาะ เทียบกับของเก่าแล้ว อืม ของใหม่ก็สวยดีนะ แต่ผมว่าของเดิมเนี่ยสวยกว่านะครับ ใส่เป็นของเดิมไว้แล้วกันนะสำหรับ bumper หน้านะครับ ผมว่ามันดูเรียบๆกำลังสวยโอเคอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของ splitter นะครับ splitter ก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับ อาจจะมองลำบากนิดนึงนะสำหรับ splitter นะครับ อืม เอาไปไหนดีอะของ Mansory ก็สวยเนี่ยนะครับ เออว่าใส่ของ Mansory ไหม splitter ของ Mansory อันนี้ก็ไม่ดูโหดเกินไปนะ ผมว่ากำลังโอเคนะครับ เออมีอันแนบของ Mansory อันนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าอันนี้จะดูใหญ่ไปนิดนึงหรือเปล่านะครับ อืม เอาไปอันไหนดีอะเอ้ย อันนี้ก็สวยนะ ของ Speed Hunter นะครับ หรือจะของ Mansory ดีนะครับ อืม ผมว่าเอาเป็นของ Mansory ดีกว่านะครับ เอาเป็นตัว Mansory อันแรกนี้นะครับ โอเค ใส่ไปสำหรับ splitter นะครับ เรียบร้อย ต่อมามาดูกันที่เรื่องของ front canard นะครับ front canard ก็มีให้เลือกสามแบบเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะติดอยู่สูงเกินไปเนาะ อยู่เกือบจะถึงไฟหน้าแล้วนะครับ สองอันนี้นะครับ ผมว่าใส่เป็นอันแรกดีกว่านะครับ อันแรกมันจะไปอยู่ด้านล่างนะครับ แทบจะติดกับ splitter เลยนะครับ ใส่เป็นอันแรกไปแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ canard เนาะเหลืออะไรอีกเหลือไฟหน้าเนี่ยไฟหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนเนาะไฟหน้าก็จะเป็นแบบเดิมแหละนะครับแค่เปลี่ยนสีเฉยๆเอาเป็นสีอะไรดีอะให้มันเข้ากับสีตัวรถตัวนี้นะครับ หรือจะเป็นสีดำไปเลยดีสีดำก็ดูดูสวยนะดูทะมึนทะมึนดูเรียบๆแอบดุนิดนึงนะครับผมว่าก็สวยดีเหมือนกันเนาะหรือจะใส่เป็นสีแบบสีฟ้าอย่างงี้ไหม สีม่วง ผมว่าไม่ work เท่าไหร่ผมว่าสีดำอะน่าจะดูโอเคนะครับมันดู มันดูสวยอะนะครับโอเคใส่เป็นสีดำไปแล้วกันนะครับสำหรับไฟหน้ารถนะครับ โอเคเสร็จแล้วเนาะสำหรับเรื่องของด้านหน้าน่าจะเหลือแค่โป่งล้อหน้าเนาะโป่งล้อหน้าก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงเนาะอันนี้ของ Speed Hunter ก็จะมีรูระบายอากาศด้านบนด้วยนะครับส่วนนี้ก็จะมีโป่งยื่นออกมานิดนึงนะครับเออก็สวยดีนะครับหรือจะเป็นของ Speed Hunter Speed Hunter ก็สวยนะแต่อย่างที่บอกมันเหมือนจะดูดุดูโหดเกินไปสักนิดนึงนะครับสำหรับ concept ของเราในวันนี้นะครับ ผมว่าอันนี้กำลังโอเคนะมันมีโป่งยื่นออกมามันดูดุนิดนึงก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ดุเกินไปนะยังดูมีความเรียบหรูอยู่นะสำหรับอันนี้เอาเป็นว่าผมใส่เป็นอันนี้ไปแล้วกันนะครับ โอเคต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของกระจกมองหลังกันต่อกระจกมองหลังนะครับอืมเอาเป็นตัวไหนดีอะนะครับ อ่าจริงๆของเดิมก็สวยเลยนะเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นคาร์บอนหรือเปล่าวะเห็นสีดำๆไม่ใช่คาร์บอนนะครับเป็นสีดำธรรมดาเนาะตอนแรกนึกว่าคาร์บอนเปลี่ยนมาเป็นกระจกเล็กแบบนี้แม้แต่ว่ากระจกเล็กแบบนี้เราแต่งบ่อยแล้วอะและอย่างคือมันดูซิ่งกันไปอีกต่างหากหรือจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีนะมันดูเล็กกว่าของเดิมหน่อยนึงนะครับผมว่าใส่เป็นกระจกมองหลังตัวนี้ดีกว่านะผมว่ามันดูเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงอะมันจะดูแบบสปอร์ตดูแบบโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับโอเคใส่เป็นนี้ไปแล้วกันเนาะจริงๆอยากใส่เป็นอันสี่เหลี่ยมแหละแต่ผมว่าอันสี่เหลี่ยมมาดูดุเกินไปนะครับคราวนี้ผมอยากแต่งเป็นแนวเรียบๆหน่อยนะครับ side skirt นะครับก็มีให้เลือก ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เอาเป็นอันไหนดีอะนะครับแต่ไหนๆชุดหน้าเราก็แต่งมาเป็นไอ้ยี่ห้อนี้แทบจะทั้งหมดแล้วนะผมว่าสำหรับ side skirt ผมว่าใส่เป็นนี้ก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่ายี่ห้อนี้เท่าที่ดูเนี่ย มันจะดูแบบว่าไม่ดุเกินไปเนาะยังมีความเรียบหรูอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ใส่เป็นยี่ห้อนี้แล้วกันเนาะผมไม่แน่ใจชื่อยี่ห้อว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะ ใครรู้ว่าอ่านว่าอะไรก็เม้นบอกด้วยแล้วกันเนาะรู้สึกมันจะอ่านว่า Prior Design หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่านผิดขออภัยแล้วกันนะสำหรับชื่อยี่ห้อตัวนี้นะครับโอเคสำหรับซุ้มล้อหลังก็ใส่เป็นชุดยี่ห้อเดียวกับชุดหน้าเลยนะครับก็จะเป็นซุ้มล้อหลังตัวนี้เนาะรู้สึกว่าซุ้มล้อหลังนี่จะดูโหดไปนิดนึงเนาะแต่ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับยังดูมีความหรูอยู่นะครับโอเคใส่ไป นะครับ แล้วก็เรื่องของอ่าด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็จะมีเรื่องของ Sound System นะครับก็ใส่ไป นะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของสปอยเลอร์ โอ้มีสปอยเลอร์ของไอ้ยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ Prior Design นะครับอ่านผิดก็ขออภัยนะครับเออแบบนี้ก็สวยนะเป็นแบบเรียบๆเนาะเป็นตูดเป็ดธรรมดาเนาะแต่จะเป็นคาร์บอนนะครับ ก็สวยดีอยู่เหมือนกันหรือจะเป็น เอ พี อาร์ Performance ไปเลย นะครับก็ดูดุอยู่เหมือนกันนะ ก็ดูใช้ได้นะครับ เอ พี อาร์ Performance นะครับผมหรือจะเป็น Mansory Mansory ก็สวยนะครับ อืมแต่ผมว่า ของอันนี้ก็ดูสวยนะ แต่ผมว่ามันดูเล็กเกินไปอะ สำหรับคันนี้ผมว่าเหมาะกับชุดแต่งที่เป็นสปอยเลอร์ยกสูงมากกว่านะครับ ถึงผมจะบอกไปว่าผมอยากแต่งแบบเรียบๆก็เถอะเนี่ยแต่เรื่องของสปอยเลอร์เนี่ยผมขอยกเว้นไว้แล้วกันเนาะขอใส่แบบสูงๆหน่อยดีกว่านะผมว่าคันนี้เหมาะกับสปอยเลอร์สูงๆมากกว่านะครับใส่เป็นเอ่อของ เอ พี อาร์ Performance ตัวนี้แล้วกันเนาะตัวนี้จะดูไม่ค่อยใหญ่มากในบรรดาของ เอ พี อาร์ ทั้งสามตัวนะครับโอเคใส่เป็นตัวนี้ไปแล้วกันเนาะสปอยเลอร์ขอเว้นไว้หน่อยขอดุอย่างหนึ่งนะสปอยเลอร์ขอโหดๆหน่อยนะครับผมแล้วก็เรื่องของไฟหลังนะครับ tail light รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับแค่เป็นสีดำเฉยๆก็เอาเป็นตัวไหนดีอะ เอาเป็นสีดำระดับกลางๆแล้วกันนะครับโอเคใส่ไป เรียบร้อยนะครับต่อมามาดูกันที่เรื่องของ rear bumper นะครับ bumper หลังก็มีของ Mercedes-Benz ด้วยนะครับอีกอันหนึงเป็นของแต่งของ Benz เองนะครับ ก็สวยอยู่เหมือนกันเนาะมีความดุขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ของ Mansory นี่รู้สึกว่าโอ้โหจะหูดไปเลยนะมีช่องระบายอากาศด้านหลังตรงล้อด้วยนะครับแต่ผมว่าของ Benz น่าจะดูดีนะหรือใส่เป็นของเดิมดีของเดิมก็สวยนะ อืมหรือใส่เป็นของแต่งของเบนซ์อันนี้ดีอะผมว่า อันนี้ก็ดูโอเคนะ มันจะดูโหดก็จริงแหละแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้โหดเกินไปนะครับสำหรับ bumper หลังตัวนี้นะครับโอเคใส่ไปนี้ไปแล้วกันเนาะ โอเค นะครับก็คันนี้อย่างที่บอกจะแต่งเป็นแนวแบบว่าเรียบๆหรูๆนะครับแต่ก็อาจจะมีบางชิ้นแหละนะครับที่มันจะดูโหดดูดุนิดนึงนะครับก็ขอนิดนึงแล้วกันเนาะจะแต่งเรียบทั้งคันผมก็ว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับให้มันมีชิ้นส่วนบางชิ้นให้มันดูดุดูโหดบ้างนะครับโอเคต่อมามาดูกันที่เรื่องของ license plate นะครับป้ายทะเบียนเนาะป้ายทะเบียนเราเปลี่ยนเป็น background สีอะไรดีเอาเป็นสีแดงไหม ไม่เอาดีกว่านะผมว่ามันดู เข้มไปหน่อยนะครับ เอาเป็น เอาเป็น background ตัวนี้ดีกว่านะเป็นสีเทานะครับแล้วก็มีตัดลายสีส้มนิดหน่อยด้วยนะครับโอเคใส่ไปอันนี้ไป นะครับ เรียบร้อยเนาะแล้วก็กรอบป้ายทะเบียนเนาะ กรอบป้ายทะเบียนเอาเป็นอันไหนดีนะครับ เอาเป็นเอ่อ เอาเป็นนี้แล้วกันนะครับใส่ไป ชิป แล้วก็เรื่องของ edit text นะครับเขียนว่าอะไรดีเขียนว่าเอ่อ เอ เอ็ม จี แล้วกันเนาะชื่อยี่ห้อเลยนะครับ โอเคใส่ไป เฮ้ยหรือว่าเราจะเขียนเป็น เอ เอ็ม จี จี ที ดีวะ นี่ดีกว่า เอ เอ็ม จี จี ที ใส่ชื่อรุ่นไปด้วยนะครับโอเคเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของป้ายทะเบียนนะครับต่อมามาดูกันที่เรื่องของ diffuser กันต่อเลยอืมใส่ดีไหมอะ ถ้าใส่ผมกลัวว่ามันจะโหดเกินไปโอ้โหดูอันนี้ดิดูแบบรถแข่งมากเลยอะนะครับอันนี้ อืมเปลี่ยนดีไหมเอ่ย ผมว่าไม่ใส่ดีกว่านะผมว่าปล่อยเรียบๆไว้อย่างนี้ดีกว่านะจริงๆของเดิมที่ติดมากับ bumper มันก็มีอยู่แล้วเนาะนิดนึงผมว่าแบบนี้น่าจะดูโอเคกว่านะถ้าใส่ diffuser ไปด้วยผมกลัวว่ามันจะดูดุเกินไปนะครับผมอยากจะให้มันดูเรียบสักนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้เนาะต่อมาก็มาดูกันที่เรื่องของท่อเสียเลยนะครับท่อเสียรู้สึกว่าจะมีให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ท่อเดิมรู้สึกว่าจะเป็นท่อที่แบบทรงเข้ารูปกับตัว bumper เลยนะครับส่วนท่อแต่งก็จะเป็นแบบท่อกลมๆยื่นออกมาเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ของ Mansory เนาะก็คล้ายๆกับท่อเดิมเลยนะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับอืมเอาเป็นแบบไหนดีอะ โหมีท่อไทเทเนียมด้วยนะ แต่ผมว่ามันโหดเกินไปหน่อยนะครับเป็นสีไทเทเนียมด้วยนะครับออกลุงๆนิดนึง ผมว่าเอาเป็นท่อแบบ เอาเป็นคาร์บอนแบบนี้แล้วกันนะครับท่อตัวนี้ผมว่าโอเคนะไม่ดูโหดเกินไปนะมันดูแบบมีความดุนิดๆนะครับไม่ดุเกินนะครับผมว่าก็ดูเข้ากับคันนี้อยู่นะครับใส่เป็นท่อตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวไม่ถูกใจยังไงเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนที่หลังนะสำหรับตัวท่อตรงนี้นะครับน่าจะเหลือแค่เรื่องของล้อแล้วนะครับโอเคเรามาดูกันที่เรื่องของล้อกันเลยดีกว่านะครับมาที่ริมแล้วก็ change rim นะครับก็เหมือนเดิมครับผมสำหรับเรื่องของล้อนี่เดี๋ยวผมขอเลือกสักแป๊บนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราตัดใหม่ที โอเคตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่ต้องการแล้วนะครับก็จะเป็นล้อตัวนี้เลยนะครับก็จะดูแบบว่าเรียบๆหรูๆนิดนึงนะสำหรับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของทาง Vorsteiner นะครับ วี เอส อาร์ หนึ่งหกสามนะครับตัวนี้เลยเนาะโอเคใส่ไปนะครับ คันนี้ไม่ได้แต่งให้มันดูดุอะไรมากมายเนาะก็ตัวล้อผมก็จะเลือกเป็นล้อที่แบบดูเรียบๆหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของไซส์ล้อก็จะเป็นไซส์ใหญ่สุดไปเลยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปเปลี่ยนล้อหลังด้วยนะครับให้มันเป็นล้อตัวเดียวกันเลยนะครับริมแล้วก็ change rim นะครับเดี๋ยวเลื่อนหาแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะโอเคใส่ไป เหมือนเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เรื่องของไซส์ล้อนะครับก็ปรับเป็นแบบใหญ่สุดเหมือนกันโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของล้อนะครับซึ่งสำหรับสีล้อเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่เปลี่ยนนะผมว่าสีนี้ก็โอเคแล้วนะเป็นสีออกเงินเงินขาวๆหน่อยนะครับผมว่าอันนี้ก็ดูเข้ากับรถแล้วนะครับเป็นแนวแบบเรียบๆเลยนะครับโอเคเรามาดูกันที่เรื่องของตัวดิสเบรกแล้วก็ตัวคาลิเปอร์กันเลยดีกว่านะครับมาดูกันที่เบรกดิสก่อนนะครับเบรกดิสก็รู้สึกแบบเดิมจะเป็นแบบเจาะรูมาอยู่แล้วนะซึ่งผมคิดว่ามันก็ดูสวยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่เปลี่ยนดีกว่า นะครับแล้วมาดูกันที่เรื่องของคาลิเปอร์กันบ้างนะครับคาลิเปอร์ของเดิมจะเป็นของทาง เอ เอ็ม จี เลยนะครับเป็นสีขาวซึ่งผมคิดว่ามันก็สวยอยู่แล้วนะสวยอยู่แล้วนะครับหรือเราจะเปลี่ยนดีนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบ Endless งี้ไหม Endless ก็สวยนะ เออว่ะ Endless ก็สวยเหมือนกันหรือจะเป็น Stop Tech Wilwood ไหม Wilwood ก็สวยนะครับ Brembo ก็โอเคนะครับแต่ผมคิดว่าของเดิมดูสวยกว่านะมันดูเข้ากับตัวรถมากกว่านะครับแนวเรียบๆไม่ต้องแบบหวือหวาอะไรมากมายนะครับผมว่าคาลิเปอร์ก็ใส่เป็นคาลิเปอร์เดิมไว้แล้วกันนะโอเคแล้วนะครับสำหรับคาลิเปอร์ นะครับอืมเหลืออะไรอีกที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะเหลือยางนะครับเหลือยางจริงๆยางเดิมก็โอเคนะถ้าเราจะแต่งเป็นแนวเรียบๆเนี่ยผมว่ายางเดิมก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมว่าถ้าใส่ลายยางเข้าไปเนี่ยมันจะดูซิ่งเกินไปอาจจะไม่ใส่ลายยางนะครับแต่เดี๋ยวเลื่อนดูยางตัวอื่นก่อนนะครับ เป็นยาง slick เรียบๆแบบนี้ก็โอเคเนาะ อืมหรือจะเป็นยางตัวนี้ดี ยางตัวนี้ก็ไม่ค่อยต่างจากยางเดิมเท่าไหร่นะครับแต่รู้สึกว่าหน้ายางเนี่ยจะเรียบนิดนึงนะคล้ายๆยาง slick เลย นะครับ อืมอันนี้เป็นยางออฟโรดแล้วนะครับ เรื่องของยางผมคิดว่าใส่เป็นยางเดิมไว้แล้วกันนะครับไม่เปลี่ยนแล้วกันเนาะ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับคันนี้แต่งแบบว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เราแต่งแบบเรียบๆเนาะไม่เน้นหวือหวาอะไรมากมายนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับหน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเป็นแบบเรียบๆแนวหรูๆหน่อยแต่แอบมีความซิ่งนิดนึงนะครับตรงสปอยเลอร์นี้โคตรซิ่งเลยนะครับแล้วก็ตรง bumper หลังนี้ก็มีความแอบซิ่งนิดนึงนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยจะออกเป็นแนวแบบเรียบๆนะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายล้อก็เรียบๆเลยนะครับผมว่าแบบนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนะดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับสำหรับการแต่งสไตล์แบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่เรื่องของเอฟเฟกกันเลยดีกว่านะครับเอฟเฟกก็ nitrous color ก็เอาเป็นสีเดิมนะครับ backfire สีเดิมนะครับไม่เปลี่ยน Thai smoke ก็สีเดิม Underglow เนี่ยเราใส่ดีไหมนะครับเพราะว่าคันนี้เราแต่งเป็นแนวเรียบๆแล้วนะครับเราใส่ Underglow ดีไหมเนาะคือถ้าใส่ผมก็อยากได้เป็นสีขาวอะไม่รู้สีขาวมีไหมนะครับผมพยายามเลื่อนหาสีขาวอยู่แต่รู้สึกว่ามันจะไม่มีนะครับอืมไม่มีสีขาวอะผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ใส่แล้วกันเนาะสำหรับ Underglow นะครับไฟใต้ท้องจริงๆอยากได้สีขาวเนาะแต่มันไม่มีอะนะครับโอเคมาเรื่องของ Air Suspension เนาะระบบถุงลมคันนี้ผมว่าไม่ใส่ดีกว่านะหรือใส่ดีวะนะครับผมว่าคันนี้ไม่ใส่ดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของแต่รถนะแต่รถปกติเราก็ไม่แต่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ข้ามไปนะครับมาดูกันที่เรื่องของ stance กันบ้างนะการโหลดเตี้ยการแบะล้อต่างๆนะครับซึ่งคันนี้ผมคิดว่าผมจะไม่แบะล้อแล้วกันเนาะแค่โหลดเตี้ยอย่างเดียวก็พอนะครับโหลดให้มันเตี้ยลงนิดนึงแล้วกันนะครับเอาเป็นอ่าเตี้ยประมาณประมาณไหนดีอะถ้าเตี้ยสุดผมว่าเตี้ยไปนะครับขึ้นมาหน่อยอืมเอาไว้ประมาณกลางๆประมาณนี้แล้วกันนะผมว่ากำลังโอเคนะครับโอเคเอาเป็นประมาณนี้ไปนะครับโอเคเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่เรื่องของเสียงท่อแล้วนะครับมาดูกันที่เรื่องของเสียงท่อกันบ้างนะครับมาสตาร์ทฟังเสียงท่อเดิมเลยครับโอ้เสียงค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับค่อนข้างแน่นนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้มัน aggressive ขึ้นนิดนึงแล้วกันนิดเดียวพอนะครับแล้วก็โทนก็ปรับขึ้นนิดเดียวพอประมาณนี้แล้วกัน overrun ผมไม่ปรับแล้วกันแล้วก็ไป resonance เนี่ยครับเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค save ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของเสียงท่อนะครับดับเครื่องนิดนึงนะดูหูนะครับผมโอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับของแต่งต่างๆของเจ้า เอ เอ็ม จี จี ที คันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสวยดีนะสวยดีหลังจากแต่งก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับอย่างที่บอกคันนี้จะแต่งเป็นแนวเรียบๆนะครับเรียบๆอาจจะมีแอบดุๆบ้างบางชิ้นนะครับแต่ก็ยังคงคอนเซปต์ความเรียบๆไว้อยู่นะครับโอเคนะสวยดีสวยดีส่วนตัวค่อนข้างชอบนะของแต่งผมว่าสวยๆหลายชิ้นเลยนะครับของแต่งคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบวิ่งกันดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะซึ่งสำหรับสนามที่เราจะมาทดสอบกันในวันนี้ก็ผมขอเปลี่ยนมาเป็นสนามตรงแถวๆนี้บ้างดีกว่านะครับไม่ค่อยได้ขับแถวนี้เลยนะครับเอาเป็นสนามไหนดีอะเอาเป็นสนามที่มันไม่ยากมากแล้วกันเนาะสนามนี้แล้วกันเนาะแนะนำระดับสามร้อยห้าสิบนะครับซึ่งรถเราสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับก็พอสู้ได้อยู่นะครับโอเคก็ mark ไว้แล้วกันเดี๋ยวเรา fast travel มาตรงนี้นะครับโอเคโอ้สวยว่ะนะครับตอนแรกคิดว่าของแต่งอาจจะไม่สวยมากนะสำหรับคันนี้พอแต่งไปแต่งมารู้สึกว่าของแต่งก็ใช้ได้เลยนะใช้ได้หลายชิ้นเลยนะของแต่งสำหรับคันนี้นะครับสวยๆหลายชิ้นเลยนะครับว้าวพอมาโดนแดดแล้วมันแบบดูสวยอะดูหรูอะนะครับคันนี้นี่ครับเบิร์นหน่อยครับว้าเสียงค่อนข้างนุ่มเนี่ยครับโอ้เสียงโคตรนุ่มเลยเอ ดไปครับขับไปสนามหน่อย โอ้โหเสียงเทอร์โบเพราะมากนะครับ โอ้โห เสียง blow off โคตรเพราะ โอเคโอ้โหเสียงเพราะจริงนะครับเดี๋ยวลองอจอดออกตัวดูหน่อยดีกว่านะครับ สาม สอง หนึ่งอืดอืดอุ้ยเร่งเร็วอยู่เนี่ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับอย่าลืมว่าคันนี้เป็นเครื่องเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะครับ ผมว่าประมาณนี้ก็แรงแล้วนะครับถ้าเปลี่ยนเครื่องนี้น่าจะโหดกว่านี้นะครับ โอ้โหเร่งเร็วอยู่นะเร่งเร็วอยู่นะ นะครับ โอเค ถึงสนามแข่งแล้วนะครับเสียงเทอร์โบลั่นมากคันนี้ เริ่มแข่งกันเลย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะสำหรับสนามนี้นะครับ โอเคเบิ้ลหน่อยครับ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลข่มคู่ต่อสู้หน่อยนะครับ โอเค พร้อมครับผมพร้อม สาม สอง หนึ่งเอาไปไปไปอืดเอาวะเอาวะ มาวะนะครับ อืด โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่แปดครับผมจะพยายามแซงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคขึ้นมาอยู่ที่หกแล้วเข้าโค้งแซง อยู่ที่ห้าแล้วผมด้านหน้าเป็น Lamborghini Murcielago นะครับสีชมพูหวานแหววเชียวเบียดไปสักทีหนึ่งนะครับ โอเคขึ้นมาอยู่ที่สี่เรียบร้อยเนี่ยด้วยการเบียดโอเคไปครับผมได้อยู่นะได้อยู่ผมว่าคันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ความแรงไม่ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ เนื่องจากเป็นเครื่องเดิมด้วยนี่ครับ โอเค ไปครับผมด้านหน้าเป็น Diablo นี่ครับ Lamborghini Diablo ขอแซงหน่อยพี่เรียบร้อยนี่ครับ ด้านหน้าสองคันนี่ครับเป็นอ่าวอลแคนกับรู้สึกจะเป็นเฟอร์รารี่นี่ครับโอเคขอแซงหน่อยครับในตาสักทีหนึ่งอืด ปืดกดแซงมาเลยครับผมอืดเอาว่ะแซงได้อยู่นี่ครับแซงได้อยู่ ขึ้นที่หนึ่งได้อยู่นะครับสำหรับคันนี้ โอเคโอเคสบายแล้วสบายแล้วนะครับ อ่าพยายามทิ้งระยะห่างให้ได้มากที่สุดเนี่ยตอนนี้ โอเค รอบที่สองแล้วนะครับรอบสุดท้ายรู้สึกสนามนี้จะแข่งแค่สองรอบเนาะค่อนข้างสั้นนะครับ เอาว่ะใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ โอเค โอเคเข้าโค้งนิดนึงโอ้สไลด์เข้าโค้งก็ง่ายอยู่นะครับ โอเค การควบคุมโอเคอยู่นะครับ ดิฟเข้าโค้งนิดนึงชนตู้อะไรวะเนี่ยนี่ครับไปครับผมในตัดทีอืด อืด อีกสักถังปืดโอเค อีกถังหนึ่งอืดถังตรงครับผมอีกถังมาเลยเอาให้หมด โอเคด้านหน้าเป็นโค้งครับผมเบรกหน่อยดิฟนิดนึงโอเคสวย นี่ครับจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับสนามนี้ค่อนข้างสั้นนะครับ โอเคไปครับผม อืด อื ยังไงครับยังไงครับ สบาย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  โอ้โหข้างๆทิ้งห่างแล้วเอ้ยเผลอหลุดข้างทางเนี่ยชิบหายชิบหาย <laughs> เผลอหลุดข้างทางอูเรียบร้อย <laughs> โดนแซงไปสองคันเนี่ยตกมาอยู่ที่สามเนี่ย อูเมื่อกี้ผมพลาดเองเนี่ย เผลอกดผิดเนี่ยออกข้างทางไปเนี่ยไม่งั้นได้ที่หนึ่งแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงอยู่นะค่อนข้างแรงอยู่ได้ที่หนึ่งเลยแหละนะถ้าผมไม่พลาดเมื่อกี้นะครับผมเมื่อกี้พลาดโง่ๆเลยนะครับได้ที่สามแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าผ่านนะความแรงใช้ได้อยู่นะถึงจะเป็นเครื่องเดิมก็ยังแรงอยู่นะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Mercedes AMG จี ที คันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากแต่งคันนี้ก็แนะนำเลยนะเพราะว่าของแต่งก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ โอเคก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก็มาแต่งให้ดูสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า